ค่ะปริมาณน้ำปลายสายนะคะของชุด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายส่งน้ำขนาดนิ้วครึ่งนะคะ เป็นสายส่งน้ำนิ้วครึ่ง ลูกค้าสูบน้ำจากสระใส่แปลงหญ้า
ค่าไฟทีเดียวเนี่ยนะก็สิถาม
ตัวแผงนะคะจะใช้เป็นแผงโมโนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์สิบแปดโวลต์นะคะ
คันคันคันว่ามันบ่ได้เสียค่าไฟคือสิสูบได้ที่แล้วบ่ เออที่ว่ากับจำกัดที่กูไว้บอกคือว่าเราจำกัดเรื่องค่าไฟด้วย
ตัวปั๊มจะเป็นปั๊มไดโว แช่อยู่ในน้ำนะคะ
ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องค่าไฟเราอาจจะสูบเยอะกว่าเดิมแม่นบ่
ลูกค้า สั่งเพิ่มเป็นชุดเบรกเกอร์ แล้วก็ชุดกันฟ้าผ่าเพิ่มนะคะ
ราคาเออสมมติราคาหกร้อย
มันบ่อหนึ่งอยู่พุ่นก็บ่บ่อนั่นดึงขึ้นใส่ถังเลย
การใช้งานก็ถ้าจะใช้งานก็สับเบรกเกอร์ขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็เอาเบรก
คือใส่ถังเราบ่
ดึงขึ้นใส่ถัง
เกอร์ลง
ไฟฟ้าบ่
ลงไปพูนไฟฟ้า
รุ่นนี้ส่งน้ำอยู่ที่
จ่ายไปจ่าย
หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ท่อน้ำออกขนาดนิ้วครึ่งนะคะ
ครับมันก็ได้กันครับเด้อที่ใส่ถังอันนี้ไปใส่ครับเนี่ย
สามารถใช้กับสายยาง หนึ่งนิ้วครึ่งหรือ พีวีซีนิ้วครึ่งได้
ปล่อยลงสาพุ่นแล้วปล่อยน้ำให้งัว
อ๋อก็ได้ครับได้ครับเอาสองจุดเลย เอาลงทุนทีเดียว